3 มิถุนายนมงคลสมัย ถวายชัยเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีสวัสดิ์กษัตรา ดุจจันทราคู่ฟ้าท่องทาตี พระหัตถ์โอบเกื้อผองประคองสุข ทะคายทุกข์ดับโลกสิ้นทุกถิ่นที่ ขอเทพไทยอำนวยชัยองค์ราชินี เทิดภักดีน้อมศิระทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมนายกิติศักดิ์กิจโชคเจริญสกุล ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรศรีราชา และบุคลากรคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีราชา